ณรงค์พลmotor ดัดโช้ค-แผงคอ ซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้มาดู โช้ค-แผงคอของ click125i นะครับ นานทีปีหนครับ จะเจองานง่ายๆบ้าง ส่วนมากจะเจองานยากมาตลอดเลย เดี๋ยวเรามา ดูกัน ครับ ก็ขั้นตอนแรกคือดัดหยาบครับ ดัดหยาบคือ ดัด ให้ดูด้วยสายตาไม่รู้ว่ามันเอียงซ้ายหรือเอียงขวา ถ้ายกลงจากแท่นไฮดรอลิกเมื่อไหร่ก็คือหมดขั้นตอนการดัดหยาบครับ ดัดหยาบจากครั้งแรกครั้งเดียวครับ เราจะดัดใน4ส่วนนะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบ ฉากของโช้คฉากของแผงคอ4ส่วนนี้แล้วคือจบนะ ผมจะดัด พร้อมกันทั้งโช้คทั้งแผงคอนะครับจะไม่ถอดโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับ เวลา จะกด จุดที่เรากด ถ้ามัน ไปโดนหัวน็อต ต้องหาอะไรรองเลยนะครับ จุดรองซ้ายขวากับจุดกดเนี่ยสำคัญมากครับ เวลาจะดัดเนี่ย มันจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับจุดรองจุดกดนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับ รองผิดตำแหน่งมันก็ดัดยังไงมันก็ไม่ได้ครับ กดผิดตำแหน่งก็เหมือนกัน ยังไงมันก็ไม่ได้ครับ ถ้ามันไม่ได้ก็ขยับหาเอาซ้ายขวา เลื่อนเอา ถ้าเราดัดแล้วมันไม่เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการให้มันเป็นเราก็ขยับ จุดรองขยับจุดกดหาเอา ขยับซ้ายขยับขวาหาเอาครับ โอเคครับเรียบร้อยครับดัดหยาบ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูครับ งานทุกอย่างเดี๋ยวหน้างานมันบอกเราเองนะครับ หน้างานมันจะบังคับเรา ให้เราดัดไปทางไหน อันนี้เช็คครับเช็ค ที่ดัดหยาบทั้งหมดเลย อะไรได้อะไรไม่ได้เช็คหมดเลย เพื่อเราจะได้วางแผนการดัดในขั้นตอนต่อไปถูกนะครับว่าเราจะดัดอะไร เหมือนเรารู้แล้ว ว่าอะไรเป็นอะไร อันไหนมันได้อันไหนไม่ได้ ทีนี้เราก็มาเก็บ รายละเอียด กันต่อไปครับ ขั้นแรกเราเช็คแนวแกนโช้ค-แผงคอกัน แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้คฉากของแผงคอ4อย่างนะครับที่เราดัด ขั้นตอนแรกที่เราจะดัดเนี่ย ก็คือดัดแนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบก่อนครับ แนวแกนโช้คแผงคอการระนาบเนี่ยมันใช้ center ร่วมกันอยู่นะครับ ต้องดัดไปพร้อมกันเลย ได้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดู แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบ ฉากของโช้คคันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบแล้วก็ฉากของโช้คผ่านแล้วครับก็ฉากของโช้คไม่เสีย ทีนี้เหลือฉากของแผงคออย่างเดียวแล้วครับ เอาแท่นดัด ฉากแผงคอขึ้นมาแล้วครับ ถ้าจบขั้นตอนนี้ก็ ไปรีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดก็คือเสร็จเลย ตัดไปก็เช็คไปด้วยครับ วัดไปเช็คไป โอเคครับผมได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามารีเช็คส่วนที่เหลือกัน เป็นไงครับระนาบโอเคแล้วครับ ระนาบได้ฉากได้ โอเคครับผม รีเช็คด้วยเวอร์เนียร์อีกหนึ่งรอบครับ พอดัดเสร็จแล้วเรามาดูกันครับเนี่ยครับ before กับ after ครับ เป็นแบบนี้เลยครับสวยๆแบบนี้เลยครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ